สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้า รุ่นนะครับสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเช่ามาเนี่ยไม่มีกล่องนะครับ เพราะว่าพิมพ์สองหน้าเนี่ยจะไม่มีกล่องนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้กล่องไปด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเช่าพระผมนะครับ อันนี้เป็นของหายากนะครับแต่เดี๋ยวมาดูรุ่นกันก่อนนะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นนะครับสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานียี่สิบแปดธันวาปีสามเก้านะครับ ก็เป็นเตารีดหล่อรุ่นสองของทางวัดช้างให้นะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึงสามวันสามคืนนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับผม พิมพ์เนี่ยก็จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเตารีดนะครับแล้วก็กิ่งเฉลิมพลนะครับผม แล้วก็จะมีพิมพ์พิเศษพิมพ์สองหน้านะครับซึ่งมีน้อยมากๆนะครับผมต้องใช้คำนี้เลยนะครับว่ามากๆนะครับ มีแบบว่าประมาณสิบกว่าองค์เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าที่ผมเล่นมาในสายเนี้ยสิบเจ็ดปีนะครับ ก็เรียกได้ว่านะผมเจอยังไม่ถึง นะครับ ไม่ถึง ไม่ถึงเจ็ดองค์นะครับผม อยู่กับสายตรงทั้งนั้นนะครับผม สำหรับเตารีดพิมพ์สองหน้านะครับเนื้อเงินพิมพ์เล็กยาขัดแดงนะครับก็เอาเป็นว่ารู้กันนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเช่าเนี่ยก็จะได้กล่องแบบนี้ไปด้วยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยผมเช่ามาจากนายอำเภอนะครับจากทางใต้เลยนะครับผม เขาก็เป็นเหมือนแบบ ผู้อุปการะนะครับในพิธีนะครับผมในการสร้างพระครั้งนี้นะครับก็จะได้รับแจกนะครับผมพระ พิมพ์กรรมการสองหน้าไปนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ว่าจะได้พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่บุคคลนะครับผม เดี๋ยวพระเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันผมเอาไปประกวดมาได้ที่สองนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูใบประกาศก่อนนะครับเพราะว่าใบประกาศนะครับเพิ่งได้มาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับผม นานมากนะครับเพราะว่าคนส่งพระเยอะมากนะครับ เขาเพิ่งทำใบประกาศเสร็จนะครับผม เพราะว่าต้องเรียบเรียงด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้ผมไปประกวดมานะครับ เนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปีหกเจ็ดนี้นะครับผม พระผมได้ที่สองนะครับ องค์ที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อทองคำนะครับผม ประกาศนียบัตรเกียรตินิยมนะครับผมออกโดยนิตยสารท่าพระจันทร์ให้ไว้เพื่อแสดงว่านะครับ ชื่อพระหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์นะครับ เอ่อหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดเล็กนะครับ โคกโพ ปีพศสองห้าสามเก้านะครับ ประเภทนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ชุดที่หนึ่งนะครับ กรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่ผมเองนะครับผม ได้รับรางวัลที่สองนะครับ นี่งานนี้เขาใบเนี่ยใบงานที่ทันสมัยทันสมัยเนี่ยเขาเป็นแบบสมาร์ทการ์ดแล้วนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากอ่านแคปตรงนี้ไปอ่านได้นะครับ คืออะไรนะครับ แล้วก็แคปข้างหน้าเนี่ยไปได้ด้วยนะครับผมอ่าผมแพ้เนื้อทองคำนะครับ ถ้าวันนั้นเนื้อทองคำไม่ส่งองค์นี้ผมได้ที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยองค์นี้หายาก ฝันเนื้อทองคำอีกนะครับ นี่สิ่งที่จะได้ไปนะครับ มีประกาศนียบัตรให้รู้ว่าเป็นพระแท้สวยเดิมอย่างแน่นอนนะครับ มีกล่องให้นะครับผม แบบนี้นะครับ ชัวร์เล่นกันงานใหญ่ๆไปเลยนะครับ ก็ทะลุไปถึงที่สองนะครับผม ก็เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเตารีดสามเก้าโคกโพนะครับ เป็นเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นสายตรงเบอร์หนึ่งอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าก็มีฟาร์มชำนิเอ่อชำนิชำนาญเกี่ยวกับโคกโพพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ได้ใบนี้ไปด้วยนะครับ ผมกวดได้ที่สองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีนะครับ งานสามพรานนี้เป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับผม ศูนย์ราชการ งานพันทิปอะไรเนี่ย สายตรงสายใต้สู้ไม่ได้นะครับ งานนี้งานใหญ่สุดนะครับผม แล้วก็คนส่งพระเยอะมากๆนะครับผม เดี๋ยวกล้องใบนี้ก็จะให้ไปด้วยนะครับ ประกวดเสร็จนี่เก็บไว้ต้อง หกเจ็ด เดือนนะครับ เนี่ยกว่าจะได้มาทำคลิปเนี่ย เป็นคนนั่นนี่แย่เลยนะครับ เพราะว่าใบประกาศมาช้ามาก แต่ว่าผมก็สายแช่อยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้มาเร็วไปเร็วอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะหลงรักนะครับ เตารีดรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ สามเก้า โคกโพนะครับ เป็นเนื้อเงินยาขัดแดง นี่นะครับ เนื้อเงินยาขัดแดงไม่เท่าไหร่นะครับ ดันเป็นพิมพ์สองหน้าอีกนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่า อันนี้เป็นพระแจกกรรมการนะครับ ผู้มีอุปการะคุณของงานนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระสวยด้วยนะครับ นี่ ยาขัดแดงแน่นๆ เดิมๆนะครับ มีการตอกโค้ด ที่ด้านล่าง โค้ดเนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ เนี่ยจะตอกแบบนี้แหละนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้า แล้วก็เถาะมหาพรหมสองตัวนะครับ เนี่ยโค้ดแท้ๆเนี่ยจะประมาณนี้นะครับสำหรับพิมพ์สองหน้า ตัวบนนะครับ หลวงพ่อทวด อันกลางนี้วัดช้างให้นะครับ ยี่สิบแปดธันวาสามเก้า โค้ดเถาะมหาพรหมแหว่งแหว่งตรงห้าหกนาฬิกาเนี่ยเป็นโค้ดที่ผมชอบมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆอาจจะ เอ้ยแหว่งตรงไหนนะครับ แหว่งตรงนี้ มันจะมีโค้ดสี่ชุดนะครับ แต่ว่าโค้ดชุดที่เป็นโค้ดแหว่งเนี่ยดูง่ายสุดนะครับ แต่ปัจจุบันพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางไอตัวโค้ดแหว่งมีออกมาเกแล้วนะครับ สงสัยไอคนทำเกจะมาดูคลิปผมนะครับ ยาขัดแดงสวยๆ แน่นๆนะครับ บัวเด้งๆ จมูกสวยๆเลยนะครับ ฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้แหละเขาเรียกว่าทีเด็ดนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลด้วยนะครับ ไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ ยาแดงฝั่งนี้แน่นมากเลยนะครับ ฝังแน่นๆลึกๆ ขัดหนาด้วย โอ้โห แล้วเนื้อเงินเนี่ยฟาร์มเก่าเขาได้ที่นะครับ ชนเผ่าอาปาเช่นะครับ พิมพ์เล็กหน้าอาปาเช่ กรรมการสองหน้านะครับผ่าโคตรสวยเลยนะครับตรงนี้ วันนั้นแหมถ้าทองคำไม่มานี่ผมที่หนึ่งรอๆเลยนะครับ ต่อที่สองก็ยังดีนะครับ พร้อมใบประกาศนะครับผม อันนี้ ชัดเจนพอนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนไม่ได้คิดเองเออเองอุปโลกนะครับอันนี้งานระดับประเทศนะครับ แท้ชัดเจนมาตรฐานสวยเดิมนะครับผมที่สองงานสามพรานนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม ผมเปิดราคาไปที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจโทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม เก้าหมื่นห้าพัน บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ